สวัสดีครับคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้เราร้านสมหวัง วันนี้อยู่กันบริเวณท้ายตลาดสำงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ วิทน้ำด้วยท่อแรงดัน หน้า 8 ยาว 6 เมตรครับ ทำการส่งน้ำ ผ่านท่อผ้าใบนะครับ โดยระยะทางในการส่งน้ำวันนี้ ประมาณ 300 เมตรนะครับ โดยปกติทั่วไป ในการวิทน้ำตรงนี้จะทำการวิทน้ำใส่ร่องลำเหมืองนะใส่ร่องลำเหมืองนะครับ แต่วันนี้เราทำการวิทน้ำด้วยท่อแรงดัน หน้า 8 ของเรา ทำให้ ประหยัด การทำงานเครื่องยนต์ลงอีกหนึ่งเครื่องนะครับโดยการส่ง น้ำผ่านท่อ ยาว ทีเดียวเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใด สนใจ รายละเอียดเพิ่มเติม โทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท สินค้าคุณภาพจัดส่งทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ